จ้ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาทางวัดท่าสะแบงเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเทศกาลพี่น้อง คนขึ้นหลั่งขึ้นไปกราบไปไหว้หลวงพ่อ ฝั่งพุ้นจะเป็นไปกราบไปไหว้พระอาจารย์ เจ๊ตู่ก็ไปไหว้มาแล้ว แต่ว่าทางนี้ก็เป็นมากราบมาไหว้คือเก่า แต่ว่าก่อนที่สิขึ้นไปกราบไปไหว้ก็เลยมา เด้ บอกแล้วเหรอบ่ โอ้ย
เพิ่นนั่งอยู่รดน้ำเขาเจ้าอยู่
ก็เลยพามาจุดธูปอีก เอาค่ะพี่น้องคะ ไปเบิ่งเลขธูป เลขธูปที่เฮาจุดไว้เนาะจ้ะเนาะ ซึ่งว่าน้องที่เพิ่นจุดให้นี่ เพิ่นจุดก่อนนี่ เพิ่นจุดอยู่นี่ เพิ่นได้ 392 บัดนี้ลาวก็เลยเอาธูปนำเจ๊ตู่มาจุด ก็ได้ 92 อีก แต่ว่าบ่รู้ว่าตัวที่สามสิเป็นตัวใดซั่นเดะเดี๋ยวนี้จ้า เอารอลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าสิได้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องคะ นี่คอยเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เลขธูปปู่เวสสุวรรณ วัดพระธาตุ เอ้ย วัดไอ้
ท่าสะแบง
ท่าสะแบง วัดพระอาจารย์ทอม โอ้ย ไปคืดฮอดปู่เวสอยู่วัด หลายโพดดอกยายเอ้ย จักหน่อยนี่หมู่เจ้าสิเฮ็ดนำบ่ทันพุ้นล่ะ จักหน่อยสิเฮ็ดนำบ่ทันพุ้นล่ะ ไปเบิ่งโรงทานพี่น้อง ไปดูโรงทานหน่อยสิคะ โรงทานนางรำเหรอ สวัสดีค่ะ เอ้า สวัสดีค่ะ ป๊าด มาบ่ทันฟ้อนทันรำ เอาไปแจกแม่ครัวบ่เนี่ย
บ่แม่นแม่ครัวก็กินได้ครับ
บ่ นี่แม่ แม่นี่แม่เอาไปแจก
ลำแล้ว ลำแล้ว
เอา ยังว่ามันอยู่บ้านเพิ่นเป็นบุญพอดี มันเลยบ่ได้มาแต่เช้า
มา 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 เอา มา เอา
เอา ป๊าด โรงทานเป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง พุ้น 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 เดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ย โรงทานน้ำแข็งใส
ของทีมงานบ่ค่ะ เอา ผู้ใดอยู่ในวัด ผู้ใดอยู่ในวัดท่าสะแบงเด้อ ในไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อนี่เด้อ มากินโรงทาน
วันนี้วันที่ 2 แล้วค่ะ
อ๋อ มื้อนี้เป็นวันที่ 2 โอ้ย เพิ่นของทีมงานนางรำว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่ง ผู้ใดว่ามาวัดท่าสะแบงบ่ได้กินน้ำ มาเบิ่งเนี่ยบัดทีนี้มันบ่อึดบ่อยากเด้ หลายแท้พุ้นน่ะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ แม่มาเอาน้ำแม่พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ ตักน้ำก็บ่ทันบัดทีนี้ เอามา มา มา โรงทาน โรงทาน ผู้ใดอยู่ในไลฟ์สดมาเอาโรงทานวัดท่าสะแบงเด้อค่ะเด้อ หลายแท้ดิ อยู่ฝั่งพุ้นก็มี พุ้นฝั่งพุ้นมีหยังบุ โอ้ อันนั้นขายต้นนั้นบ่แม่นโรงทาน โรงทานมี